สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมานั่นทายลายมีสู่เบิ่งคือเก่าล่ะอันนี้เขาเอิ้นว่าลายใดก็ย่านี่
ลายฮ่องเต้
ลายฮ่องเต้ อ๋อ มีหลายลายบ่คือบ่เอามาเบิ่งหลายๆลายแหน่เออเอามาเบิ่งหลายๆลายแหน่
นี่
อันนี้เขาเอิ้นว่าลายใดนี่
นี่ล็อกต้นสน
อันนี้ล็อกต้นสนอันนี้ก็ได้ตีนแดงพร้อม
สีกลมงาม สีกรมผ่า
ผู้ใดสนใจอยากได้สีใดลายใดก็ทักมาโลดพี่น้อง
ผู้งามๆผู้ขาวๆหนุ่ม
มีแต่ลายงาม เอามาเบิ่งอีกเอามาเบิ่งอีก อันนี้
มีกี่บักบก
มีลา ยกีบบักบก
เขาเอิ้นเป็นมีโบราณ
งามดี
งาม
สีงามนี่ก็สีฟ้าเนาะ
สีฟ้า
สีฟ้าตำใจเพียดำออกเหลี่ยมๆเอามาเบิ่ง
มันออกมันคือสีไหมนี่
เอามาเบิ่งหลายๆลายเลย ยายรัตมันมีมาหาเลาะเบิ่งอันสินนะพี่น้องเพิ่นตั้งสั่งสินไว้ก็เลยมาหาเลาะเบิ่ง เพิ่นก็เลยเอามาให้เบิ่ง
อันมีดอกกับมึงบานแหม่เขาอีหยังก่อน
อันนี้ล็อกอันนี้เขาเอิ้นว่ามีล็อกดอกไฟ
บ่นี่น่ะอันมึงที่มานำหาน่ะ
ล็อก800,000น่ะ
นี่
เอออันนี้บ่
มันมีแต่มีสีเอาสีนี่มีดำคือกันแต่ว่าตำเชี่ยสีนี่
เออ
นี่ลอก800,000แต่ว่ามันเป็นสีเปลือกมังคุด
อันว่านี่เปียกมังคุดเนาะ
ลอก 800,000แต่ว่าเป็นสีเปลือกมังคุด
ล็อกแปด ล็อก
บ่เป็นสีดำ
เอามาเบิ่งหลายๆลายหมดตุลายโลดพี่น้องผู้อื่นมาตาเพิ่นอยาก เบิ่งหลายๆสีหลายๆลาย อันนี้เขาก็เอิ้น
นี่ลายอันนี้ลายพระเทพ
ลายหยังก็
ลายพระเทพ
ลายพระเทพอันนี้เอองามดีแหละอันนี้ก็ได้
สายหานี่
สีเปียกมังคุดปะติ
สีเปียกมังคุด
งามดีนะเนาะ
หน่วยปู
อันนี้เขาเอิ้นว่าลายใดก่อนยา
นั่นยาลืมหมดที่บัด
บางหันเว้าอยู่ดีเนาะ
ว่าหันเบาอยู่ยาก็ลืมแล้วมันมีสีพร้อมมีเขียวแต่ว่ายาลืม นี่ยัง
งามดีเนาะตัวนี้เนาะ
สีฟ้าก็งามนี่ อีสอนมันเอาไปจำอยู่สีฟ้านี่เขานุ่งอยู่นั่นเขาอีใจนุ่งอยู่นั่น เนี่ยอีสอนมาไทยเอาไป มา
จักซื้อวางใดเนาะลืมข้าว
ลืมแล้วต้องตามอีสอน ต้องตามอีสอน อันนี้ตัดแล้ว
งามดีเนาะ มี
เคี่ยสีเปลือกมังคุดแต่ว่า มีกับสีย้อมสีเปลือกมังคุดคันย้อมสีดำมันสิกินกว่านี้มันสิกินกว่านี้ อันนี้ย้อมสีของมัน
งามงามงาม อันนี้เขาก็เอิ้นว่ามีบักจับนี่มีผู้เฒ่า
มีบักจับน้อยมีก้มสามมีผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ามักนี่ได้เว้ยสนใจอยากได้ก็ทักมาเด้อลายนี่ก็ได้มีบักจับหน่อย
ทักมา มีบักจับก้มสามก้มหาก็มีอันนี้ก้มสามนี่มันงาม
เอออันนี้เขาเอิ้นว่ามีแม่บ้านเตี้ยนี่
ครึ่งเดียว
งามดีมีแม่บ้านก็งามเนาะ เขาเอิ้นว่ามีแม่บ้านอันนี้ เว้ยสนใจลายใดก็ทักมาโลดเนาะ เว้ยสนใจสีแบบใดลายใดก็ว่ามาเด้อพี่น้องเด้อ
ขายดี ขายดี
ให้รัฐมัดมีจัดให้ได้คือเก่าแล้วก็มันยัง คันอยากคันสั่งไว้ก็สิยังคันสั่งช้าก็สิบ่ยัง
ต้นเดือนสิ้นเดือนเนี่ยเขาสิมาเอา
เออแบบว่าเพิ่นตำขายไปเรื่อย
มื้อก่อนก็เอาไป
เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาให้เบิ่งคือเก่าล่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยายรัตนำคือเก่าแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ